กับผมนักหนา
แกงั้นเหรอ
อายมีอะไรกันหรือเปล่า
ก็ไอ้คนส่งอาหารนี่สิมาทำน้ำหกใส่ฉัน แถมมันยังทำตัวนักเลงใส่ฉันอีก
เออคุณครับคุณครับคุณครับ
ว้ายตายแล้วเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ย นี่อะไรคนส่งอาหารนี่แกไม่มีที่จอดหรือยังไงมาจอดเลยตรงนี้
คุณครับนี่คุณจะถอยมาชนรถผมเองนะทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะ
ก็ นายมาจอดรถเกะกะเองนี่ช่วยไม่ได้
คุณที่จอดมันก็มีเยอะแยะทำไมคุณไม่ไปจอดอ่ะ
ฉันเนี่ยเป็นลูกค้านะฉันจะจอดตรงไหนเนี่ยมันก็แล้วแต่ฉัน ส่วนนายเนี่ยมันก็แค่คนส่งอาหารกระจอกกระจอกนายไม่มีสิทธิ์จะมาจอดตรงนี้
คนส่งอาหารมันก็เป็นอาชีพนะคุณ
อาชีพใช่ มันเป็นอาชีพแต่มันเป็นอาชีพที่กระจอกไง ฉันเนี่ย ไม่อยากจะเสียเวลากับคนอย่างนายหรอกนะ อืม ห้าร้อยน่าจะพอซ่อมรถเก่าๆของนายนะ
ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ต้องการเงิน ผมต้องการแค่คำขอโทษ
นี่แล้วทำไมฉันต้องขอโทษคนอย่างแกด้วยล่ะ อย่ามาทำเป็นเล่นแง่มีศักดิ์ศรีหน่อยเลย อยากจะได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับนายเนี่ย ห้าร้อย น่าจะพอซ่อมรถเก่าๆ ของคนส่งอาหารกระจอกกระจอกแบบนายนะ จะเอาก็เอานะ ถ้าไม่เอาก็แล้วแต่ นี่จะยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะรีบเอารถออกไปสิฉันจะถอย
ครับ
อายที่นี่บรรยากาศดีเนาะแกมาบ่อยเหรอ
บ่อยสิเนี่ยที่นี่กาแฟแล้วก็คัพเค้กอร่อยมากเลยนะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ
เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ เอ่อเดี๋ยวคุณลูกค้าดูเมนูกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาอาหารไปให้ไรเดอร์ก่อนนะครับ ขอตัวนะครับ
นี่อันนี้น่ากินอ่ะ เอ้าไอายแกจะไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะไอ้คนส่งอาหารที่มันกวนฉันวันนั้น คอยดูนะ ฉันจะทำอะไรให้ดู
คุณครับอาหารได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม นี่นะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ระวังนะครับ
ขอโทษครับ เออขอโทษครับ
นี่ ได้อีกแล้วเหรอไอ้คนส่งอาหาร
เออคุณ
นี่วันก่อนเนี่ยแกก็จอดรถไม่เป็นที่ วันนี้ยังเดินไม่มองทางอีก
อ่านี่คุณจงใจแกล้งผมมะเนี่ยคุณเป็นอะไรกับผมนักหนา
แกล้งงั้นเหรอ
ไอายมีอะไรกันหรือเปล่า
ก็ไอ้คนส่งอาหารนี่สิมาทำน้ำหกใส่ฉัน แถมมันยังทำตัวนักเลงใส่ฉันอีก
อ้าวแล้วทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะ
ผมไม่ได้ทำตัวนักเลงนะครับ เพื่อนคุณต่างหากที่จงใจแกล้งผม
เออผมว่าอย่ามีเรื่องกันเลยดีกว่าครับ อ่ะ
เอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกันครับ
ขอโทษงั้นเหรอ นี่ แค่ขอโทษเนี่ยมันไม่พอหรอก
แล้วคุณจะให้ผมทำอะไรอ่ะ
คุกเข่าขอโทษฉันสิ หรือไม่ก็ จ่ายค่ารองเท้าฉันมาห้าพัน
มันไม่มากไปเหรอแก
มันไม่มากหรอกสำหรับคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเนี่ย แต่ ถ้าแกไม่ทำเนี่ยนะ ฉันจะแจ้งต้นสังกัด รับรอง แกตกงานแน่ จะเอาไง จะทำหรือไม่ทำ
ครับ
เออนี่อาย แกไปทำอะไรต่ออ่ะ
นี่ ไอ้คนส่งอาหาร แกตามมาหาเรื่องฉันถึงที่นี่เลยเหรอ
เปล่าครับผมมาทำงาน
นำหน้าอย่างแกเนี่ยนะจะมาทำงานที่นี่ นี่ฉันจะบอกให้นะ ว่าคนที่เขาทำงานที่เนี่ยการศึกษาเนี่ยก็ปริญญาตรีขึ้นไปอ่ะ อย่างนายเนี่ยนะมสามเนี่ยจบหรือเปล่า ฉันว่านะนายรีบส่งอาหาร แล้วก็รีบออกไปได้ละฉันเหม็นขี้หน้า
ไอ้แกฟังเขาก่อนก็ได้นะ เขาอาจจะมาทำงานที่นี่จริงก็ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมฉันต้องฟังด้วย ไม่จะสนใจเลย
คำก็กระจอกสองคำก็กระจอก อาชีพคนส่งอาหารเนี่ย มันกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
เจ้านาย พอดีว่าไอ้คนส่งอาหารเนี่ยค่ะมันตามมาก่อกวนฉันถึงที่นี่เลยนะคะ
เออนี่คุณก๊อตหรือเปล่าครับ
เฮ้ย คุณเจมส์ ใช่ผู้จัดการสาขาใหญ่ที่ส่งมาดูแลที่นี่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
สวยแล้วฉัน
เป็นไงล่ะครับคนส่งอาหารกระจอกเนี่ย เป็นผู้จัดการใหญ่ที่คุณทำงานอยู่นี่ไง ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ มันเป็นคำพูดง่ายๆสำหรับคนที่ชอบทำผิด อาชีพทุกอาชีพเนี่ยไม่มีคำว่าต่ำหรือกระจอกหรอกนะครับ ถ้ามันเป็นอาชีพที่สุจริต ความคิดคนต่างหากนะครับที่ต่ำ คุณรู้ไหมครับ อาชีพคนส่งอาหารเนี่ยส่งผมจนเรียนจบจนมาเป็นหัวหน้าคุณนี่ไง
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณเจมส์นี่พวกคุณรู้จักคุณเจมส์ด้วยเหรอ
อ๋อคือ
รู้จักสิครับ รู้จักดีด้วย เออคุณก๊อตครับ
ครับ
ผมเข้ามารับตำแหน่งเป็นวันแรกเนี่ยผมขอปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยได้ไหมครับ
ตามสบายเลยครับคุณเจมส์
คุณอายครับ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณจะทำงานดีหรือไม่ดีแต่สิ่งเดียวที่ผมรับไม่ได้ก็คือนิสัยของพนักงานที่บริษัทของผม ผมไม่อยากพูดอะไรมากหรอกนะครับคุณอาย คุณจะยอมรับการปรับแก้นิสัยที่ชอบดูถูกคนของคุณไหมครับ
ได้ค่ะดิฉันเนี่ยจะเริ่มต้นใหม่นะคะจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะ แล้วดิฉันจะจำไว้เป็นบทเรียนเลยค่ะ
แล้วคุณม่อนล่ะครับ
ฉันฉันยอมทำค่ะ
อ๋ออีกอย่างนะครับคุณอาย คุณคุกเข่าขอโทษผม ต่อหน้าเพื่อนของคุณด้วย
คุกเข่า
ใช่ครับคุณจะทำหรือไม่ทำล่ะครับถ้าคุณไม่ทำก็ไปหางานใหม่นะครับ
เออ ค่ะ
เออคุณเจมส์ครับผมว่าเข้าไปข้างในดีกว่าครับ
ครับ
เชิญครับ
ไอลุกเร็ว ฉันเตือนแกแล้วนะ
ใครจะไปรู้ล่ะ